<laughs> เหี้ย
โอ้โห
เอาเอากูกดคิวแล้วอะไรเกมโอ้โหโคตรกากอะ
มิกเร็วมิกเร็วมิกกี้เข้ามาเร็ว
เออกูลืมกดจอยครับเทเบิลกดจอยละ
ไอ้เกียร์มันจะเริ่มแล้ว ใจเย็นดิ กดสตาร์ทเกม
โอ้โอ้โอ้โดนเข้าไปเออ
ไอ้เหี้ยตูนนี่สัตว์กูรู้นะว่ามึงทำ
โกกูเราไม่ได้หรอก โอ้โกกูจริงโอ้โกกูแม่งโอ้โอ้
ไอ้เชียมิกเข้ามา
โดนเข้าไป
มิก
ไอ้มีเข้ามาแล้วไอ้
ทอโก
ไอ้กี้
กูเอาไอ้เหี้ยกูกดแล้วไม่ใช่ตอนแรก
มันได้ได้แปดคนหรอวะ
กี้มันจะโดนห้าศูนย์แล้ว
เอ้าไอ้เชี่ยแล้วโอ้ทีมันกดอันเนี้ยกูเชี่ยกูไม่เข้าใจเลย
เชื่อแม่งมีแต่ลูกปีศาจไอ้กี้
ชิง เล่นได้
มึงมาเล่นเซิร์ฟอะไรนี่มีแต่คนเก่ง
อันนี้อะไรอ่ะโอ้ อันนะ
อุ้ย
เอากี้มึงหมอบเลยเหรอ
หมอบอีกแล้วเฮียเลย
ยิงดิกี้กูไม่ได้อยู่โก
ไม่ใช่กู
เอาเหรอ
ไอ้เฮียมิกไอ้เฮียมิกลงเงินลงเงินเร็ว
อืม
อะไรนะ
โอ้อะไร
อุ้ย
คืออะไรวะ คืออะไรเนี่ย
อ๋อแล้วเพื่อนไม่รับเออ
กดมั่วเนี่ย
ไม่ไม่กูกดอันนี้แล้วแต่กูจะกดซีเฮียแม่งไม่กดให้
โอ้ยเชด ไม่ได้จะยิงเข้านี่
โอ้กูออกเลยเจออย่างงี้กูออกเลย
โอเค ครับ <laughs>
กูรับไม่ได้กับโกงงี้ว่ะไอ้เหี้ย โซกลุ่มโซเล่เกิน มิคิดนานจังเพื่อน
มิกกี้มิกกี้
คืออะไรนี่เล่นมันเป็นกดมั่วเลยแล้วกัน
อีเหี้ย
มัน มันมันมีมันมันถ้ามึงไม่มีความรู้เรื่องไพ่มึงแค่มีมีเรื่องดวงเว้ยมึงจะเก่งมึงจะชนะเลย ถ้ามึงคิดว่ามึงคนดวงดีอะ
ไพ่เฮียตูน
กูกดมั่วเลยแล้วกัน
ไอ้ไอ้เฮียตูนไพ่มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เชี่ย high card มึงตึงว่ะโคตรเก่ง
อ่ะแล้วกูต้องกดอะไรต่อเนี่ย
กดมึงจะกดมึงจะกดเกมึงจะกดเช็คหรือกดเกทับก็ได้
เออ
<laughs> วันแพ้
ควายเฮีย
เออฮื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 อ
ไม่รู้กูกดมั่ว
อะฮือฮือฮือ
กดมั่ว
อะหุยหุยหุย
ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
กูโชว์ high card มันจะมีมันข้างล่างมันจะบอกอยู่ว่าเราเงื่อนไขต่างๆมึงอยากรู้ว่าไพ่ตัวเองมันเก่งแค่ไหนมึงกดไปที่เครื่องหมายสงสัยอะเพื่อน แล้วกดไปที่รูป รูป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 ไพ่อะรูปไพ่สงสัยอะ มันจะมีอยู่สองมันจะมีอยู่สามเลยเช็คเช็คก็คือแบบเมื่อมีคนลงให้แล้วแบบมึงต้องลงตามเนี่ย พอมึงลงแล้วแล้วใครไม่ใครไม่เพิ่มละใครไม่เพิ่มเงินอะมึงก็จะกดเช็คก็คือแบบเปิดไพ่เรื่อยๆ ไพ่ตัวเองเหนือก็ได้แตก หรือจะ force จะวางก็ได้แบบไพ่ไม่สวยอะคิดว่าตัวเองไพ่ไม่สวยก็กด
แตะ
force ไป
มาดูกันใครจะจนก่อนกันนะครับ
เออหรือไม่อันที่สามคือเกทับเว้ยมึงแบบตั้งราคาสู้มึงมึงชนะแน่ แล้วต้องดูเขาจะ call ตามไหม กูอธิบายไม่เข้าใจหรอกกูให้คร่าวๆก่อน กูไอ้มึงมาเล่นมันเล่น Roblox อยู่
เออใช่
โอ้โหสิบห้าบาทขอบคุณมาก
ไพ่มันไม่ดีอะไอ้สัส
ฮัลโหล
โหเจอโปรกอกเลย
มาเล่นการใครเครียดก็
มาเลยโป๊กเกอร์ โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์
ถึงมึงเล่นไม่ถึงมึงเล่นไม่เก่งมึงก็เล่นเอาสนุกสนุก
เล่นไพ่ อุ้ยเชี่ย
กูคอเฉยๆแล้วกัน มิกเลือกเร็วจะคอตามหรือจะบางหรือจะเอาออินเล่นๆก็ได้
ออินไอ้สัส
เลส เรียก ร้อยบาท
โอ้โหมึงคิดว่าดวงมึงดีขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วใครกลัว
มึงจะยังไงวะไอ้สัส
กูบอกเลยกูมีโอกาสเราย่อ อดโอกาสเราย่อละ
เฮ้ย มึงมาดิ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 สัตว์เช็ค มึงมาวะไอ้สัตว์
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมีคนอันนี้ละ เอ้ยอย่างน้อยกูว่าทูแพรวะ
หึ หึ
ดีนะไม่สู้
หึ ไอออมโคเซียนอะ
แล้วแล้วตัง แล้วตังไอ้เหี้ยมีคนหน่อย โหลด มันโหลดเหี้ย
ไม่แลออกไปออกไปกด เอ ที เอ็ม กลับมาทันได้เว้ย แค่ต้องไวพอ กูชอบกูเวลากูเล่นกับน้องกูกูชอบแบบ roleplay ออกไปกดกดกด เอ ที เอ็ม ออกมาผมมาแล้วก็ผมแล้วก็เสีย กูไอ้มิกไม่ยังเล่นอยู่อะเลยบอก
ใช้บิ๊กเรียนโรบอกเลย
เออ
หึไม่สนใจเพื่อนแล้วไง
มีก็มาเรียนไพ่ก่อน
อะไรเนี่ย เซล
เอ้ย กูบอกเลยกูมีโอกาสอะไรรู้ไหม ฟูเฮา
เชี่ย
เซล
กูบอกเลยกูโชว์ฟูเฮา
โอ้
ไอ้มิกเลิกต่อจิ๊กซอว์เลิกต่อจิ๊กซอว์มิก
นี่นี่
กูกำลังจะโดนทีมด่าในไม่ช้า Sell all in
Full house ปลอมไอ้น้อง ใคร full house บอกกูด้วย ส่วนกู high card ใคร full house บอกกูด้วยเออกวนแพ้แล้วมันมีการ์ดซ้ำ
อืม อืม ทำไมกูไม่มีเงินล่ะ
มึงหมอบอ่ะ
ไอ้ออมก็ไม่มีเงินเหมือนกัน
เอ้ยเปิดไป เปิดไปเผื่อมึงยังถูก
เรา
เลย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 
มึงไอไอออมมึงรีบกดเพย์มึงกลับไปกดมึงออกไปกดธนาคารรีบกลับมา กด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  กดเพย์กดเพย์กดเพย์ ไม่ทันละไอพวกกดไอพวกออกไปกดธนาคารไม่ทัน
กดธนาคารไม่ดีเพื่อนไม่ดี
โอ้ชิต
อืม
ออมเลย
ไม่มีจะเสีย
ตังค์เฮียตุ้มเลยครับ
ไม่มีอะไรจะเสียใช่ไหมล่ะตูน
ฮะ กูโดนทีมด่าแล้วกูกดออกเลยไอ้เหี้ย
กูว่าเกมเกลียดกู กูว่าเกมเกลียดกูจริงกูว่าเกมเกลียดกูจริง
เหี้ยคนเลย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 เช่นเลยเลยมาจะดี
กูว่าเกมเกลียดกูจริงกูว่าเกมเกลียดกูจริง
อ้าว
เนี่ยกูกดธนาคารทันกลับมาแล้วเพื่อน
ไอ้สองตัวนั่นน่ะ
ไอ้เฮียแม่ง แม่งขอกดธนาคาร
กูฟอกเงิน เผื่อมึงไม่รู้เพื่อนความจริงกูฟอกเงิน กูว่าเกมเกลียดกูจริงไอ้เหี้ย โห
ไอ้เชตูนมันรวยจะตายหาเลย
โหไอ้เหี้ยกูว่าเกมเกลียดกูจริงไอ้เหี้ยกูเลิกเล่นตอนนี้ทันนะ
รู้ว่า มึง มึงเลือกเติมตังค์ให้มันดูดิ
ไอ้เหี้ยกูสามสิบหกกูเวลสามสิบหกจริงไหมวะออม
ออม มึงเลยแต่กระติกบน
กูว่างั้นแหละ กูว่างั้นแหละ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย กูว่ารอบนี้กูมา คุยให้แม่เลยนะกูว่าเกมเกลียดกูจริงไอ้เหี้ยคุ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 ยเกมเกลียดกูคุยคุยคุย
มึงมาดิกี่มึงมาดิ
คุยคุย คุยคุยเกมเกลียดกูคุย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 
ไอ้ไม่ได้หมอนั่นนะ
มันเล่นมาเราบอก
ไอชีวิตมึงเล่นโรบอก
ไอ้สัตว์กูบอกเลยกูมีนี่กูกูมีธนาคารเป็นล้านดอลไอ้เหี้ย กูเบิกไม่ได้ทีละพันเรื่อยๆ
ไม่น่าเล่นเลย หมอบ ไอ้เคกี้มึงเลิก
กูว่ารอบนี้กูมาเพื่อนกูได้กลิ่น
ไอ้เชนี่ของนะเรียนอย่างเงี้ย
กูว่าเกมเกลียดกูจริงกูว่าเกมเกลียดกูจริงกูว่าเกมเกลียดกูจริง
โคตรเหี้ย กูหมอบแล้วโคตรดีอ่ะไอ้สัส
กูว่าเกมเกลียดกูจริงไอ้เหี้ย
คือเหี้ยอะไร ตูนมีเงินอยู่หกพัน รวยเกิน
ไอ้เคกี้มาเล่นเหี้ยไอ้สัส
เล่นไม่สมกับเวลสามหกเลยไอ้เหี้ย
กูปั๊มตังค์กูอยู่สามหก
เฮ้ย
เฮ้ย
กูกูว่ารอบนี้มีแฟว
มีแววไอ้สัส
ออินเปล่าตูนออินเปล่าโอ้
โอ้
โอ้กูว่าเกมเกลียดกูอีกแล้ว
โอ้
เจอกันออฟกูว่าเกมเกลียดกูจริงไอ้เหี้ยแม่ มึงดูเกมมาทำกูมึงดูเกมทำกูไอ้เหี้ยเกมเกลียดกูไอ้เชี่ย
ไอ้เชมี่มึงขับมาที่เรื่องเรียนโรบอกเพื่อน
อะไร
มึงมาดูคนดวงซวยดีกว่ามิเอ้ย
มันเข้าไป
เชมี่เด็กโรบอก
เข้าไปเล่นยังไงแล้วมันเข้าไปเล่นยังไงแล้ว
กดซ้ายบนซ้ายบนมันไม่ได้เขียนว่าจอจอยกดคลิกกดคลิกไว้ก่อน
เฮ้ย มันน่าเล่นเลยวะ
ไม่เอาอะ ดูเฉยๆดีกว่า
ไอ้เคกี้มึงเลิกเรียนอย่างงี้
มันต้องมีสักวันดิวะมันต้องมีสักวันดิวะไอ้เชี่ยมันต้องมีสักวัน
ปัญญาอ่อน
มากูเล่นดีแล้วกูเล่นดีแล้ว
มึงทำเหี้ยตูรวยตายห่าเลยสัส
มามากูเล่นดีแล้วเออ ไอ้ตูนมึงกดมึงมึงมึงกดไปฝากตังค์ก่อนดิเหี้ยกูมึงกดไปเป็นผู้ชมไหมไปฝากตังค์ก่อนเลย
ยังไงวะ
มึงกดซ้ายบนอ่ะไปเป็นผู้ชมตาหน้ามึงมึงก็กดเพย์อีกรอบกลับมาเป็นคนเล่นมันมันมันเรียกว่าการฝากตังค์พวกมึงรู้เปล่า
โอ้โหย
ชิบหายละ
ชื่อเดออมบังคับให้กูทำเงี้ย
ดีนะกูไม่เล่นเนี่ยครับ
เฮ้ย
เด้ยมาเลย
นี่ไง
อีไอ้ที่ได้
ว่ะกูกูได้เงินตั้งตัวละกูได้เงินตั้งตัวละ
อี
เนี่ยกดเนี่ย
กดซ้ายบนอ่ะ
ไอเชมิกอยู่ไหนเนี่ยอันนี้
เกิดเป็นสีเขียวอ่ะซ้ายบนให้เป็นสีเขียว
มิกกี้เข้ามาดิเพื่อน
ไม่เอาดูเฉยๆพอละ
เออแล้วกดเออแล้วก็กดเพลงอีกรอบเออนั่นแหละฝากตังค์เออไอตูนฝากตังค์แล้วเหลือมึงแล้วออม
แล้วไงต่อ
นี่นแหละมึงเนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกฝากตังค์เลยเงินหายไปแล้ว
แล้วแล้วที่ทำมาก็หายหมดเลย
เหลือกับพันเดียว
อ่ะเดี๋ยวกูฝากตังค์ให้
ใช่
ฝากตังค์
เดี๋ยวตาหน้าตาหน้ากูฝากตังค์เหมือนกัน
มิกมาเร็วเขาจะฝากตังค์กันหมดแล้วเพื่อน เข้ามา
ไม่เอาดูเฉย จะเล่นบูล็อก
เอาไหมล่ะ
โอ้โห
วัยรุ่นบูล็อก
โอ้บ้านแม่มึงอ่ะกูว่ากูโดนเกลียนอะไรเฮีย
ชิบหายละ
ไอ้ควาย
พี่กูไม่น่าเลย
ไหนก็ไหนละ
โตชีวิตกู
โอ้แม่งอ่ะเอาเลยอ่ะเอาให้สุด อยู่ที่บางอยู่ที่อยู่ที่บางกะปิแล้วกันไอ้เหี้ย ในเนี่ยกูมีคนฟูละ
อะไรคือฟู
กูจนตัวไปฝากตังค์แล้วไอ้เหี้ย อ้าว ไม่ไม่ฟูเหรอไม่มีใครฟูเลยเหรอ
ไม่มี ไอ้ควายเหี้ยที่ตูนเนี่ย
กูไปฝากตังค์แล้วกูกลับมา
ให้กูเวลสองแล้วให้กูเวลสองแล้ว มาหายไปหมดเลย
ฝากตังค์ไงอู้ตูนไม่ฝากตังค์โอ้โห
อุ้ย ไพนาลินจัด
ถ้ามึงน่าเล่นกูก็น่าเล่นอ่ะเอาดิ ไหนๆก็เผื่อฟุกละมาดิเฮียออินมาตูน
มาดิ เอาอินมาเร็ว
เอาหลับเออเยี่ยม
กูจะได้แล้ว
ออิน
มันฟัง โอ้โหยออกมาเหี้ยเนี่ย เอง
เย็นแม่เขาหลังไปเลยนะไอ้การก็งูไงที่แบบพอจะมีแววแม่งไม่มีแววไหนเฮียกูโดนวันแพ้ เอา ไอสัตว์กูนึกว่ากูรอย่อเฮีย
เฮีย
กูนึกกูจะรอย่อฝาก ฝากตังค์รอบที่ร้าน โอ้ไอตูนมกของอีกแล้ว
โอ้ย น่าเล่นนะเนี่ย
ไอจริงตอนนี้กูอยากไปดู Minecraft มากเลยพวกมึงคงไม่รู้หรอก
ไม่ดูอะ
ไม่ไหม โอ้ย เก้า โอ้ยไอ้เหี้ย พ่อมึงอะ เฉียตูน
โอ้ยมิกไม่เล่นเนี่ยไม่หนุกเลยเอาดีกว่า
โอ้ยมิกแม่ง
กูไปดู Minecraft แล้วเจอกันทุกคนเจอกันวันนี้แหละมั้งอาจจะตอนมืด
มาครับเหี้ยอะไร
ๆมืดๆ Minecraft roleplay